อบต.เพื่อแต่งตั้งผู้มีสิทธิ์ตั้งให้ครบก่อนการนับคะแนนนะครับขออาสาสมัครอีก5ท่านครับ
มาชมการสาธิต
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราครับ2 4 6 8 10ขาด1ท่านครับ อาสาสมัครของเรานะครับ ในวันที่31นะครับหลังจากที่เราไป รับวัสดุอุปกรณ์รับบัตรเลือกตั้ง รับบัญชีรายชื่อรับทุกอย่างมาแล้ว เริ่มต้นขับก่อนครับมาถึงวันที่1 กุมภาพันธ์วันเลือกตั้งครับตอนนี้ขณะเวลา 7 นาฬิกานะครับกปน.ทุกท่านมาถึงที่เลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดสถานที่เลือกตั้งนำบัตร เลือกตั้งออกมาเช็คความถูกต้องเรียบร้อยนะครับทุกอย่างปกติบัตรเลือกตั้งยังเหลือจำนวนเท่าเดิมนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับต่อไปก็จะ เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งนะครับ ก็ประชุมกันนิดนึงนะครับว่าใครจะแบ่งหน้าที่อยู่ฝ่ายไหนนะครับ ไปเลยครับ ฝ่ายอำนวยความสะดวกครับสมมติว่าฝ่ายอำนวยความสะดวกหนึ่งท่านป๋าเป็นรปภครับรปภช่วยหน่อยครับ อำนวยความสะดวกหนึ่งท่านครับ บริเวณใต้หน้าประชาสัมพันธ์ ผู้ยิ่งก็ได้ผู้ชายก็ดีครับ ข้างนอกเลยครับ นะครับท่านที่สอง ฝ่ายตรวจบัญชีรายชื่อครับยกมือครับ ท่านที่สามครับฝ่ายจ่ายบัตรเลือกตั้งนะครับฝ่ายนี้จะมีสองท่านก็คือฝ่าย จ่ายบัตรเลือกตั้งนายกนะครับจ่ายบัตรเลือกตั้งสมาชิกครับ ฝ่ายต่อไปครับฝ่ายควบคุมคูหาครับยกมือครับ ควบคุมคูหาโอ้สองเลยว่ะ เชิญด้านโน้นท่านหนึ่งครับควบคุมคูหา ฝ่ายควบคุมหีบบัตรครับ หีบบัตรอยู่นี่ คนเดียวนะครับ ส่วนกปนที่เหลือ นะครับก็มีหน้าที่ช่วยเหลือสับเปลี่ยนผู้ช่วยเหลือกันนะครับ ทีนี้ พูดถึงหน้าที่ของแต่ละท่านนะครับกปนท่านที่หนึ่งครับฝ่าย อำนวยความสะดวกครับ มาถึงก็จะ เชิญผู้มีสิทธิ์ตั้งและจัดลำดับเรียงเป็นเรียงระเบียบมีเก้าอี้ให้นั่งหรือว่าจัดระยะห่างนะครับถ้าหากมา จำนวนเยอะนะครับมาถึงปั๊บก็จะมาดูที่บัญชีรายชื่อ นะครับดูบัญชีรายชื่อตัวเองว่าอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ นะครับวันนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกถามว่าแม่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ นะครับก็เปิดให้เบิ่งแม่อยู่ลำดับที่70เด้อ ไม่ต้องจดนะครับตอนนี้บอกเพิ่นซื้อ จำว่าได้กัน จำได้บ้านเลขที่นะครับแต่แนะนำเป็นเรื่องผู้สมัครเด้อมีสมัครมีทุนเด้อครับเด้อจากผู้สมัครแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็แนะนำให้นำบัตรแสดงตนนะครับ เข้ามาที่ กรรมการฝ่าย ตรวจบัญชีรายชื่อครับ กรรมการท่านนี้ก็จะดู บัตร แสดงตนนะครับ ถ้าผู้มาเลือกตั้ง ใส่แมสก็ให้เป็นเปิดลงนะครับ ดูในบัตรความถูกต้องตรงบัญชีรายชื่อ เลข 13 หลักตรงกันไหม นะครับ เป็นคนคนเดียวกันบอนะครับ แล้วก็ จดลำดับที่ นะครับ จดลำดับที่ลงในกระดาษจดลำดับที่แล้วก็ ติ๊กว่าเป็นหญิงหรือชายนะครับ ถ้าหากผู้มีสิทธิ์ตั้งคนนั้นมีสิทธิ์เลือกตั้งเฉพาะนายกนะครับ ก็ให้เขียน ในกระดาษจดลำดับไว้ด้วยว่าเลือกเฉพาะนายกนะครับ แล้วก็ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ ได้ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ใน บัญชีรายชื่อ นะครับ กรรมการท่านนี้ก็จะส่งมอบ บัตร ประจำบัตรแสดงตนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็กระดาษจดลำดับที่ให้กกน.ฝ่าย มอบบัตรเลือกตั้งนายกครับ กรรมการท่านนี้นะครับก็จะ ดูความถูกต้องต่อจากวันนั้นนะครับ จดลำดับที่ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ลงบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งนายก ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ลงลายมือชื่อเสร็จแล้วนะครับ ฉีกบัตรเลือกตั้งครับ ฉีกบัตรเลือกตั้งนายกตามรอยกรุนะครับ แล้วก็พับ ส่งมอบให้กับกรรมการท่านต่อมากรรมการฝ่ายมอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกครับ ท่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะจดลำดับที่ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อในต้นขั้วของบัตรเลือกตั้งสมาชิกครับ พร้อมทั้งฉีกบัตรเลือกตั้งสมาชิก พับให้เรียบร้อย กรรมการท่านนี้จะเป็นผู้มอบบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภท ให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมทั้งคืน บัตรแสดงตน นะครับ พร้อมทั้งคืนบัตรแสดงตนแล้วก็เสียบ บัตรจดลำดับที่อาจจะแยกเป็นชายหญิงนะครับ อันหนึงเสียบผู้ชายอันหนึงเสียบผู้หญิง นะครับ เสร็จแล้วผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะไปที่ คูหา นะครับ กรรมการฝ่ายควบคุมคูหาเนาะ ท่านบนเนาะนะครับ ก่อนอื่น ยัง นี่แหละครับเพื่อนคำเตือน ติดแล้วเนาะติดแล้วครับคำเตือนจะอยู่ใน ท้ายเล่มของ นะครับก็จะมีหน้าที่หนึ่งนะติดคำเตือนนะครับแนะนำอย่าเดินอ้อมหลัง นะครับอย่าเดินอ้อมหลังโดย ไม่ต้องเข้าไปใกล้ไม่ต้องเข้าไปในบริเวณคูหานะครับไม่ต้องเข้าไปในบริเวณคูหา นะครับดูเช็คดูว่าปากกาออกไหมนะครับบนโต๊ะ มีร่องมีรอยไหมว่าถ้ามีหู้เนาะกาไปมันก็ตกหู้ นะครับอาจจะเป็นบัตรเสียได้ นะครับนี่คือ แล้วก็ดูว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลงเหลือหรือว่าลืมอะไรไว้ในคูหาหรือไม่ นะครับแนะนำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้พับบัตรเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะมาที่ฝ่ายควบคุมหีบบัตรครับผมบอกแล้วว่าขั้นนี้จะทำงานหนักหน่อยเพราะว่าต้องดูทุกคนที่มาเลือกตั้งครับ ดูอะไรนะครับดูว่าเขาหย่อนบัตรทั้งสองบัตรหรือไม่ นะครับ บางคนเนี่ย หย่อนบัตรหนึ่งอีกบัตรหนึ่งใส่กระเป๋าไว้ นะครับ งานเขาครับแบบนี้งานเขา ต้องดูว่าเขาหย่อนทั้งสองบัตรไหมให้เขาหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเขาเอง นะครับนี่คือหน้าที่ของกรรมการฝ่าย ควบคุมหีบบัตรครับเสร็จสิ้นแล้ว ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะ ออกจากที่เลือกตั้งไปนะครับพร้อมแล้ววันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้สักเวลา 7:55 น.นะครับมา เราจะต้องทำอะไรก่อนครับ อันดับแรกนะครับบัตรเลือกตั้งท่านรับมาเท่าไหร่ท่านจะต้องมาทำรายงานจำนวนบัตรเลือกตั้งนะครับก็คือสทพท 5/2 ครับรับบัตรเลือกตั้งนายกมาเท่าไหร่รับบัตรเลือกตั้งสมาชิกมาเท่าไหร่นะครับท่านต้องมาทำประกาศทำเป็น3ฉบับครับ ทางฉบับแต่ละฉบับจะมีหน้าที่ของอยู่ตรงไหนดูที่มุมขวานะครับนำมาติดประกาศนะครับว่า รับบัตรเลือกตั้งมาเท่าไหร่ นะครับเสร็จแล้ว นะครับให้เป็นเชิญท่านประธานครับ มาแสดงหีบมาช่วยกันครับผม ให้เป็นหีบเปล่านะครับโลนะครับขั้นตอนนี้นะครับเมื่อเช้าผมได้บอกว่าในการฟีดด้านในด้วยนะครับ มันจะมี รอยอยู่ข้างในนะครับต้องใช้ เทปใสกระดาษกาวปิดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ปิดบัตรเลือกตั้งจะไปหลีอยู่หัน นะครับ อาจจะเป็นต้นเหตุของการนับบัตรไม่ตรงกันนะครับให้ปิดด้วยนะครับขั้นตอนนี้ ให้ กรรมการนะครับมานับบัตร3คนแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ นะครับปิดบัตรเลือกตั้งนะครับซีลถ้าเป็นหีบกระดาษนะครับท่านต้องซีล รอบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่สายรัด นะครับใส่สายรัดสายรัดก็ต้อง ลงลายมือชื่อกรรมการด้วยนะครับ บนหีบบัตรเลือกตั้งที่เราใส่บัตรเลือกตั้งมาในวัน รับวัสดุอุปกรณ์ ที่ปากบนด้านบนของหีบจะมีอะไรครับจำได้ไหม จะมีสทพท 5/1 ติดอยู่ นะครับก่อนการลงคะแนนนะครับกฎหมายว่าต้องเปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งนะครับท่านจะฉีกออกไม่ใช่ว่าต้องฉีกเนาะแกะออกเลยก็ได้นะครับ แต่ก่อนอาจารย์บางท่านว่าใช้มีดกรีด พ่อลงรัด เขาให้เปิดครับเขาบอกได้ให้แง้มเนาะเขาดึงออกเลยนะครับสทพท 5/1 นะครับออกทีนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับรัดด้วยสายรัดทั้งสอง ประเภทนะครับ เวลา 8 นาฬิกานะครับท่านประธานต้องมากล่าวเปิดการลงคะแนนนะครับบัดนี้ถึงเวลาเปิดถึงเวลา ทำการลงคะแนนแล้วขอเปิดการลงคะแนนนะครับพูดกับอาจารย์จิ๊บนะคุณพี่จิ๊บ
บัดนี้ ได้เวลาเปิดทำการลงคะแนนแล้วค่ะ
แค่เข้านี้ก็ตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ ใครบ้างที่จะเข้ามาในหน่วยเลือกตั้งได้สมมติว่า กกต.นะครับผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับท่านอนุจากอำเภอหรือว่าบุคคลที่รับการแต่งตั้งเขาจะแสดงตนครับ สามารถเข้ามา เยี่ยมมาดูในหน่วยได้นะครับ อันนี้เราก็บันทึกไว้ในสทพท 5/3 นะครับ ผู้ตัวแทนผู้สมัครครับตัวแทนผู้สมัคร นะครับ เราต้องตรวจดูหลักฐานหนังสือเอกสารแต่งตั้งพร้อมด้วยขอดูบัตรประจำตัวประชาชนของเขานะครับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันหรือไม่ก็จัดให้เขาอยู่ด้านนอกเชือกวิเศษของเขานะครับเชือกวิเศษของเราล้อมไว้ถึงไหนเราก็ให้เขาอยู่ข้างนอก นะครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเข้ามาวุ่นวายในที่เลือกตั้งเราไม่มีสิทธิ์ จับต้องบัตรเลือกตั้งอะไรต่างๆนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรานะครับถ้าเขาจะทักท้วงนะครับถ้าเขาจะทักท้วงเขาต้องมาทำ แบบการทักท้วงครับสทพท 5/5 นะครับสทพท 5/5 นะครับทักท้วงเรื่องอะไรนะครับเราก็ วินิจฉัยนะครับแล้วก็ ลงในสทพท 5/3 ด้วย นะครับ เสียเลือกตั้งนะครับ อ๋อเดี๋ยวแจ้งเตือนก่อนนะครับเวลา 16:50 น.นะครับท่าน จะหมดเวลาทำการเลือกตั้งสั้นๆแค่นี้ไม่ต้องไปท่านประธานก็มากล่าวปิดการลงคะแนนนะครับบัดนี้ถึงเวลาปิดการลงคะแนนแล้วขอปิดการลงคะแนนและงดจ่ายบัตรเลือกตั้ง หัวใจก็คือปิดการลงคะแนนและ งดจ่ายบัตรเลือกตั้ง นะครับแต่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาแสดงตนแล้วเนี่ยนะครับเขาต้องได้ ทำการเลือกตั้งจนครบทุกคนนะครับถึงแม้เวลาล่วงเลยไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับก็ต้องให้เขาลง คะแนนให้จนเสร็จนะครับแต่ก็ต้องบันทึกไว้ในสทท55/3นะครับเวลา 17 นาฬิกาเนี่ยยังมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน5ราย ได้มาแสดงตนแล้วจึงได้ให้ใช้เลือกตั้งจนครบทุกคนลงไว้แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้น กระบวนการตรงนี้นะครับฝ่ายตรวจบัญชีรายชื่อนะครับก็จะเช็คจำนวนผู้มาแสดงตนกี่คนเป็นชายกี่คนหญิงกี่คนนะครับลงใน บัญชีรายชื่อนะครับมันที่ปกมันจะมีบอกรายละเอียดนะครับว่าผู้มาแสดงตนกี่คนเป็นหญิงกี่คนเป็นชายกี่คนนะครับ ฝ่ายทำ บัญชีนะครับฝ่ายมอบบัตรเลือกตั้งก็จะทำแบบตั้งครับ บัตรเลือกตั้งจะทำเป็น อย่างประเภทละ2ปึกนะครับบัตรนายกก็แยกต่างหากบัตรสวตสจก็แยกต่างหากนะครับทำเป็น2ปึกครับปึกที่1คือบัตร นะครับเปิดเจาะตรงกลางเช่นเดียวกันครับแล้วก็ร้อยด้วยเชือกสีแดงก็ต้องเสียดายครับโอ้ยมันใส่ได้อีกโยมก็ต้องเจาะดอกครับเจตนารมณ์ของการเจาะก็คือ ห้าม มีการนำบัตรเลือกตั้งนั้นมาใช้อีกนะครับเจาะตรงกลางนะครับแยกนะครับของนายกก็ต่างหากของสมาชิกก็ต่างหากนะครับแต่ละประเภทให้แยกเป็น2ปึกนะครับปึกที่1ใช้หมดทั้งเล่มกับบางส่วนนะครับปึกที่2ครับใช้ เหลือทั้งเล่ม นะครับแล้วก็ มัดใส่ถุงใสมัดด้วย ยางนะครับท่านประธานก็จะต้องทำอะไรครับ ทำรายงานบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไป นะครับ ตอนเช้าก่อนเปิดหีบเราทำรายงานบัตรเลือกตั้งที่รับมาตอนปิดหีบครับเราก็ทำจำนวนประกาศบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไป นะครับเราจะมีรายละเอียดใช้รับมาเท่าไหร่ นะครับ มีผู้แสดงตนกี่คนทำประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปและปิดปากหีบบัตรทั้งสองประเภทครับด้วยสททท 5/1 ครับ ซึ่งอยู่ในเล่ม นะครับปิดแล้วก็ ปิดให้เรียบร้อยนะครับกรรมการฝ่ายบริหารก็มูฟเตรียมเข้าสู่กระบวนการนับคะแนนนะครับเตรียมเข้าสู่กระบวนการนับคะแนนนะครับ พี่ติ๊กมีอะไรเพิ่มไหมครับตอนนี้ 17 นาฬิกานะครับ ถ้าบ้านผมมืดอะไร 17 นาฬิกานี่มืดแล้ว ก็เปิดใหม่กัน นี่เป็นการเลือกตั้งพร้อมกันทั้งนายกสมาชิกนะครับ ในการนับคะแนนนะครับต้องแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็น2ทีม2ส่วนครับส่วนละ4ท่านครับ ส่วนละ4ท่านแล้วก็ คุณพี่รปภครับคุณพี่รปภนั่งฝ่ายละท่านครับ เอาละครับ 2ทีมนะครับทีมละ4คนครับ คนที่1ครับท่านไหนจะเป็นคนที่1คนที่1จะมีหน้าที่ หยิบเลือกตั้งออกมาจากบัตรเลือกตั้งและคลี่บัตรเลือกตั้งครับของคนที่1ครับ คนที่1นะครับคนที่1ฝั่งนี้นะครับ คนที่2ครับมีหน้าที่วินิจฉัยและขานคะแนนครับ ท่านนี้ก็ต้องเสียงดังฟังชัดหน่อยนะครับ ท่านที่2ครับ เชิญครับอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านที่3ครับมีหน้าที่ขีดคะแนนและขานทวนครับ ท่านที่4ครับมีหน้าที่สอบบัตรเลือกตั้งแล้วก็นำบัตรเลือกตั้งลงสู่ตะกร้านะครับคุณพี่และพ่อกับ นั่ง เบิ่งนะครับความ ถูกต้องความ ครับ คราวนี้เราจะได้รับ กระดานขีดคะแนนสทปท 5/6 นะครับ แผ่นละ6หมายเลขนะครับแผ่นละ6หมายเลขนะครับ52ป้ายนับคะแนน2ป้ายรวมแล้วเป็น3ป้ายนะครับให้การบ้านท่านประธานนะครับแล้วก็กมน.ทุกท่านต้องไปเตรียมผมคิดว่า ท่านที่2จะอยู่บริเวณนี้ นะครับทำทาเนาะอยู่บริเวณนี้จุดนี้ครับ ท่านที่2อยู่ด้านหน้า ขอ ตัวนี้ขยับเปลี่ยนทางนิดนึงครับ คุณพี่คนที่2ก็ต้องเสียงดังฟังชัดนะครับ ต้องอยู่ห่างกันพอสมควร นะครับกรรมการท่านที่1จะมีหน้าที่หยิบบัตรเลือกตั้งออกมาทีละ1บัตร นะครับที่แล้วก็ ยื่นให้กับคนที่2คนที่2ก็จะมีหน้าที่วินิจฉัยและขานคะแนนนะครับวินิจฉัยและขานคะแนนเป็นบัตรดีหรือบัตรเสีย บัตรดีคือบัตรที่ลงคะแนนให้กับผู้ สมัคร นะครับ แล้วก็บัตรดีประเภทไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดนะครับเขาเรียกบัตรดีเหมือนกันแต่เขาเรียกประเภทไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด แต่บัตรเสียครับ บัตรไหนจะดูว่าเป็นบัตรเสีย นะครับหนึ่งครับ ต้องมีการทำเครื่องหมาย ต้องมีการทำเครื่องหมาย สองเครื่องหมายนั้นต้องเป็นเครื่องหมายกากบาทครับ จะตัดเหมือนเครื่องหมายบวกเครื่องหมายคูณหรืออย่างไรนะครับขอให้มีจุดตัดนะครับในช่องนะครับสาม ต้องลงช่องทำคะแนนต้องลงในช่องลงคะแนนนะครับและสี่ครับ ลงเกินจำนวนที่พึงมีนะครับนี่คือการพิจารณาบัตรดีบัตรเสียนะครับแล้วก็จะมีบัตรเสียที่คือบัตรปลอม บัตรปลอมนะครับ แถวเราอาจจะไม่ค่อยมีนะครับบัตรปลอมก็คือบัตร ที่เขาเบียดมาเตรียมมาแหละเตรียมมาจากบ้าน นะครับอาจจะเป็นการถ่ายเอกสารอะไรมาครับเป็นบัตรปลอม หรือบัตรอื่นที่ไม่ใช่ ที่กกน.มอบให้ ก็จะมีหน้าที่ขีดคะแนนแล้วก็ขานทวน นะครับท่านที่สองหมาย D 007ท่านนี้ก็ D 007นะครับ เกินกึ่งหนึ่ง นะครับกรรมการเรามี9คนแต่ตอนนี้เราแบ่งออกเป็น ส่วนละ4คน นะครับ ท่านประธานจะอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนมากเราก็จะวินิจฉัยเลยแหละนะครับว่าเป็นบัตรเสียเพราะความชัดเจนเสียเพราะทำเครื่องหมายเกินกว่า2เครื่องหมายเกินกว่า1เครื่องหมายในช่องเดียวกันเสียเพราะ ช่องไม่มีผู้สมัคร เสียเพราะทำเครื่องหมายอื่น นะครับเสียเพราะทำเครื่องหมายนอกช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด